สามสิ่งที่คุณต้องเลิกทำถ้าคุณเนี่ยอยากมีเงินเก็บที่เพิ่มขึ้น สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่อง Save Money Trick ทริคง่ายๆเกี่ยวกับการเก็บเงินและการสร้างรายได้แบบวัยรุ่นครับ และคลิปนี้เนี่ยเนมจะมาบอกสามสิ่งนะที่คุณต้องเลิกทำถ้าคุณอยากมีเงินเก็บที่เพิ่มขึ้น บางคนเนี่ยนะเฮ้ยฉันอยากเก็บเงินนะฉันก็เก็บเงินแล้วทำไมเงินเก็บฉันน้อยจังเลย มันเป็นเพราะอะไรจริงๆแล้วเนี่ยเหตุผลหลักๆเลย มันเป็นเพราะตัวเราเอง ตัวเราเองเนี่ยไม่มีความรับผิดชอบหรือเปล่าตัวเราเองทำสิ่งสิ่งนี้อยู่หรือเปล่า จึงทำให้เงินเก็บของเราเนี่ยน้อยลงและคลิปนี้เนี่ยเนมจะมาบอกสามสิ่งนะที่คุณต้องเลิกทำถ้าคุณอยากมีเงินเก็บที่เพิ่มขึ้น ถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลยครับหนึ่งนะครับสิ่งที่คุณต้องเลิกทำถ้าอยากมีเงินเก็บที่เพิ่มขึ้นนั่นก็คือ คุณจะต้องเลิกดื่มสุราของมึนเมาหรือสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ต่างๆ สุราของมึนเมาเนี่ยนะเนมบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่จริงๆแล้วเนี่ยทุกคนดื่มได้ไหมดื่มได้นะ คนไหนที่แบบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็สามารถดื่มได้เอาไปแบบอาจจะแบบปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนหรือว่าแบบไปเอ่อร้องเพลงร้องเพลงร้านร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยอาจจะดื่มนิดๆหน่อยๆเนาะแต่ไม่แนะนำให้ดื่มเป็นประจำนะหรือดื่มแบบสม่ำเสมอเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยสูญเสียสุขภาพด้วยนะสุขภาพทั้งกายแล้วก็ใจด้วยเนาะใจก็จะแบบไร้สติอะไรอย่างงี้นะเนมแนะนำเลยเนาะถ้าคุณอยากเป็นคนที่อยากมีเงินเก็บที่เพิ่มขึ้นเลิกดื่มสุราของมึนเมายาเสพติดของที่ไร้ประโยชน์คุณเลิกซะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันจะทำให้เงินเก็บของคุณน้อยแล้วก็สุขภาพของคุณก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยนะถ้ามันดีขึ้นก็ควรทำแต่ถ้ามันไม่ดีก็ควรเลิกนะเนมแนะนำให้เลิกได้เลิกเนาะถ้าใครคนไหนเนี่ยที่เลิกไม่ได้แบบเฮ้ยฉันเนี่ยกินฉันกินทุกวันอ่ะฉันเลิกไม่ได้ฉันจะทำยังไงดีเนมแนะนำเลยนะค่อยๆลดลดลดปริมาณลงจากขวดหนึ่งกลายเป็นครึ่งขวดครึ่งขวดกลายเป็นหนึ่งแก้วหนึ่งแก้วครึ่งแก้วจนเหลือติดหนึ่งอะไรอย่างนี้นะคือแบบลดปริมาณไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็อย่าลืมนะทุกคนจะต้องมีความรับผิดชอบต่อตนเองให้มากๆเลยเนาะถ้าอยากให้ตนเองเนี่ยมีสุขภาพจิตสุขภาพกายที่แข็งแรงก็ลดดื่มได้ก็ลดเนาะแล้วก็อยากมีเงินเก็บเพิ่มก็สามารถเลิกนะเลิกดื่มสุราของมึนเมาหรือสารเสพติดอะไรแบบนี้นะครับสองนะครับสิ่งที่คุณต้องเลิกนะถ้าอยากมีเงินเก็บที่เพิ่มขึ้นนั่นก็คือการที่คุณจะเลิกในการซื้อของที่มันฟุ่มเฟือยจ้ะถ้าคุณเลิกได้เนมบอกเลยนะว่าคุณมีเงินเก็บเพิ่มขึ้นแน่นอนบางคนเนี่ยนำเงินไปซื้อของที่มันฟุ่มเฟือยที่มันไร้ประโยชน์เห็นเขาลดก็ซื้อซื้อมาใช้ไม่ได้ก็ทิ้งอะไรอย่างเงี้ยบางคนคือเป็นไงแบบเห็นแบบอื้อหือ เออฮือแบบเขาลดอะพี่ลดเหลือตั้งสองบาทลดเหลือตั้งสิบบาทลดเหลือตั้งนู่นอุ๊ยซื้อมาดีกว่าซื้อมาดีกว่าทั้งๆที่แบบไม่ได้คิดเลยนะว่ามันมีประโยชน์หรือเปล่าจริงไหมดังนั้นเนี่ยนะเนมเลยแนะนำเลยนะอย่าใช้จ่ายหรือซื้อของที่มันฟุ่มเฟือยใช้จ่ายก็เหมือนกันบางคนเนี่ยก็แบบเอาเงินเนี่ยไปเติมเกมเอาเงินไปนู่นเอาเงินไปแบบอื้อฮือทำอะไรที่มันแบบ ที่เอาเนมไม่ได้ว่านะแต่มันเป็นสิ่งที่ทำแล้วมันได้อะไรไหมถ้าเติมเกมอาจจะได้ไอเทมในเกมอ่ะโอเคได้อาจจะแบบเติมนิดๆหน่อยๆเพื่อความสนุกแต่ไม่เป็นแต่ห้ามแบบสม่ำเสมอแบบเฮ้ยฉันเติมวันนี้ฉันก็เติมวันนี้ฉันก็เติมแบบเนี้ยมันไม่ได้ไหมมันก็ไม่ไหวใช่ไหมดังนั้นเนี่ยนะถ้าใครเลิกได้เลิกใครลดได้ลดแต่ใครลดไม่ได้ก็ค่อยๆเนาะทำไปทีละนิดทีละหน่อยเนาะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณควรเลิกเลยนะนั่นก็คือการซื้อของฟุ่มเฟือยใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะครับตามนะคะสิ่งที่คุณต้องควรเลิกนะถ้าคุณอยากมีเงินเก็บที่เพิ่มขึ้นนั่นก็คือคุณจะต้องเลิกนิสัยที่คุณไม่ชอบวางแผนจากบางคนเนี่ยนะคือแบบทำอะไรคือเริ่มทำเลยแบบไม่วางแผนเห็นคนอื่นมาบอกบอกว่าเฮ้ยทำอะไรต้องเริ่มทำเลยนู่นนั่นนี่จริงๆเราไม่ใช่นะคุณจะต้องวางแผนให้ละเอียดก่อนว่าถ้าคุณทำไปแล้วเป็นแบบไหนทำแบบนี้แล้วมันจะได้ยังไง ทำแบบนั้นมันจะเป็นยังไงทำแบบนี้แล้วมันจะได้แบบไหนอะไรแบบนี้นะเพื่อเป็นการวางแผนเนมแนะนำเลยนะถ้าใครอยากออมเงินเนมก็มีคลิปสอนออมเงินสอนเก็บเงินนะนี่เนมก็มีคลิปนี้เลยกับอีกคลิปหนึ่งนะเป็นสองคลิปนะสองคลิปนี้เนี่ยก็จะสอนคุณนะเกี่ยวกับการเก็บเงินคลิปแรกเนี่ยมันจะเป็นการเก็บเงินแบบละเอียดสอนแบบละเอียดแบบคนที่เพิ่งเริ่มต้นใหม่ๆส่วนคลิปสองเนี่ยมันจะเป็นแบบ แบบไม่ค่อยละเอียดมากเท่าไหร่แบบสรุปมาให้เลยสามารถนำไปใช้ได้จริงเลยเนาะโอเคนะถ้าคุณอยากเป็นคนที่แบบเก็บที่เพิ่มขึ้นเนมแนะนำเลยนะให้วางแผนการเงินให้รอบคอบวางแผนว่าวันนี้ฉันใช้จ่ายอะไรทำบัญชีรายรับรายจ่ายวางแผนว่าวันนี้จะต้องนู่นนั่นนี่โน่นเออวางแผนเกี่ยวกับการเก็บเงินนะคะเนมก็มีคลิปสอนวางแผนเกี่ยวกับการเก็บเงินทุกคนสามารถไปดูได้เลยเนาะแล้วอันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะทุกคนจะต้องวางแผนการเก็บเงินด้วยเนาะถ้าคนไหนที่ไม่วางแผนเนี่ยเนมรับรองเลยนะว่าคุณออมเงินแบบศูนย์เปล่าแน่นอนครับโอเคนะครับคลิปนี้เนี่ยเนมหวังว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามช่อง Save Money Trick นะคนไหนที่ยังไม่กดติดตามกด Subscribe ไว้เดี๋ยวนี้เลยเนาะเพราะคุณเนี่ยจะได้ไม่พลาดสาระดีๆและความรู้ใหม่ๆกับการเก็บเงินนะครับโอเคคลิปนี้เนมไปละกด Subscribe กดกระดิ่งนะคะและที่สำคัญเนมลงคลิปทุกวันจันทร์และวันพฤหัสเวลาหนึ่งทุ่มตรงด้วยนะครับคลิปนี้เนมไปละสวัสดีครับ